เรียกว่า เมื่อกี้แดดออกอยู่นะ ฝั่งฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกมีฝนผมไปซื้อชาเย็นมา นี่ก็ไม่เช้าเลยแหละแปดโมงอะนะครับแล้วก็ฝนตก แล้วก็นี่เลยผมว่ากำลังหารอยรั่วในรถอยู่ มีน้ำนะมีน้ำก็คือมีน้ำซึมอยู่ในรถ ผมหาตัวรอยรั่วหลักๆอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ช่วงพอฝนตกปุ๊บรีบเข้ามาเลย เจอแล้วครับที่เห็นหลักๆก็คือด้านหลังนี่ ตรงนี้ก็ตรงนี้รั่วมาจาก จากร่องนี้แน่นอน เดี๋ยวผมหย่าแนวนะครับ หย่าแนวหลักๆที่รั่วรั่วไป ตกอีกตกอีกนี่มันตกนิดนึงแล้วก็ ผมอยากให้มันตกเยอะๆผมจะได้รู้ตัวตัวหลักๆของเขาว่ารอยรั่ว เขาอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ สองรอยหนักหลักนะครับที่ตกปุ๊บรั่วครับด้านหลัง ในร่องครับในร่องที่ผมเจาะ ผมไม่แน่ใจผมเจาะไว้กี่รู ผมผมหย่าไปแล้วสามรูนะแต่มันรั่วตรงที่ตรงนี้ ที่รูน้ำมันออกตรงนี้เนี่ยสองด้านเลยไม่รู้ว่ารอย ของเก่าของเขาหรือเป็นรอยของใหม่ ตรงนี้จุดหนึ่ง อ่ารูน็อตนี่ครับผม รูน็อตที่เจาะ อ่า น็อตนี้เป็นน็อตรูเดิม นะเดี๋ยวผมไปหย่าเขาให้เรียบร้อย เดี๋ยวแห้งปั๊บก็ขึ้นไปหย่าเลย เห็นมีร่องรอยของน้ำอยู่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน มันไม่ได้เยอะมากนะมันก็หยดของเขาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ร่องรอยของเดิมฮะ นี่ดูแลตรงนี้หนึ่ง ตกมาอีกสิคะตอนนี้คืออยากให้ตก <laughs> ตกเสร็จเขาก็หยุดเราได้ทำงานถึงว่าอ่า มันก็ทำงานได้นะในรถ มันก็ตกแต่ผมตอนนี้ผมต้องการ หารอย รอยน้ำหยด ต้องการหารอยน้ำหยด น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่น ว่าไป ตอนนี้ก็กำลังกำลังอุดรอยรั่วซะก่อนนะครับเพราะฝนแรงนิดนึงผมก็จัดการเลยเช่นแห้งตรงนี้เดี๋ยวอย่าอย่าข้างบนทั้งหมด ตรงนี้รู้แล้วนะครับเพราะว่าผมไปดูข้างบน ที่มันรั่วมาคือเป็นเป็นน็อตเก่าที่ผมเจาะไว้แล้วผมไม่ ไม่ได้ไม่ได้ออกนะฮะติดอยู่แผงบน นะฮะตัวนี้ อ่าเจาะไว้ยึดกลับไปแผงโซลาร์เซลล์ครับผม แล้วก็ตอนครั้งที่แล้วผมไปยกมันขึ้นมันเลยมีช่องว่างให้น้ำเข้าได้เลยอัดใหม่ด้วยซิลิโคนเรียบร้อยไม่รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ละ <laughs> ซิลิโคนตัวนี้ไม่รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตรงนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งเพิ่มเจาะขึ้นไป นี่ฮะ ฝ้าเพดานแห้งเร็วแล้วซิลิโคนนะแห้งแล้วครับผม เนี่ยเจาะขึ้นไปแล้วก็ฝังสายไฟขึ้นไปด้านบนไว้สอง สองเส้นสองเส้นนะครับ ซ้ายขวา อย่างนี้กันเลยทีเดียวครับท่าน มา mark ไว้ก่อนนะครับซ้ายกับขวา ผมไว้ตรงเนี้ยจะจุดไว้ตรงเนี้ยสองแล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ย ซ้ายอันหนึ่งขวาอันคู่หนึ่งไว้ไฟหลังแล้วก็ตรงนั้นไว้สองข้างๆรถ หลักๆก็สองหลอดหน้าไว้สองข้างรถผมชอบทำงั้น เวลาไปที่ไหนที่มืดๆไม่เยอะอาจจะได้ส่องเห็น area ด้านซ้ายด้านขวา ทำสองชุดชุด ตรงกลางแล้วแต่สองดวงซ้ายขวา ชุดท้ายรถเนี่ยสองดวงซ้ายขวาก็มีเหล็กเก่าอยู่เนี่ยฮะเหล็กเก่า ซ้ายกับขวานะครับ อ่า อีกเรื่องหนึ่งคือลืม mark สายไฟ งานเข้าครับตีเสร็จแล้วมาหายังไงวะนี่ <laughs> พอนึกได้ก็จัดการเลย <coughs> เนี่ยฮะตรงนี้ผมไม่แน่ใจมันรั่วได้ไงครับ นี่เนี่ยเราผมเช็ดแห้งรอแดดออกหน่อยเดี๋ยวผมจะหยาแนวทั้งแถบเลยผมจะโป๊ซิลิโคนทั้งหมดเลย โดยจะรั่วไหม ผมโป๊แล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจมันมันลงมาด้านไหนน้ำน้ำอะที่มันซึมอะ ตัวน็อตก็ไม่ใช่นะครับเพราะเมื่อกี้มันไม่ได้ซึมทางรูน็อตมันมันไหลตรงนี้เลย แล้วผมเจาะหนึ่งตัวสองตัวสามตัว แต่ผมหย่าแนวเล็กน้อยแล้วนะ แต่มีร่องรอยการซึมอีกผมเลยเดี๋ยวโป๊ทั้งแถบเลย เพราะน้ำมันมาแล้วก็มันหยดลงตรงนี้ ต้องดูผลงานอีกนะฮะนี่มันหยดลงมา ก็มีรอยเจาะอยู่แค่นี้แล้วมันเป็นถาบ เป็นแถบแกนด้วย แต่ก็โอเคเดี๋ยวจัดการทั้งแถบเลย อ่า ตอนนี้รอมันแห้งนิดหนึ่ง มาจากใต้สายไฟก่อน ตอนต่อเราจะได้จบปัญหาเรื่องการต่อสายไฟ นึกภาพออกไหม เพราะเรา ได้หาให้ถูก นี่ผมเกือบลืมนะไม่นั้นหาหากันไม่ถูกหรอก มือสมัครเล่น อย่าง <coughs> นี้แหละ ดี ชบุญ อย่างน้อยๆก็รู้ว่าตรงไหนเรานั่นไงผมก็จัดการมา mark นี่กับเส้นนี้นะครับแล้วก็เก็บเข้าที่ mark แล้วติด mark แล้วติดเลยคือจบ จบปัญหาว่าไอ้นั้นคือ สายไฟของอะไร นี่ตัวนี้ยังเหลืออยู่จัดการแล้วฮะของที่มีอยู่ใช้นะฮะนี่ แถบพ่นสีของผม เทปกาวไว้พ่นสี ให้รู้ว่าเขาคืออะไรไงท่านเส้นไหนหลังคา หลังคาหน้าหลังคาหลัง ไอ้ตัวนี้ไม่ไม่มีปัญหาให้รู้ว่าเป็นหลังคาแล้วก็ใช้ได้แหละ ส่วนนี้ลำบากก็คือการการการตัดเข้าร่องของพัดลมร่องยากๆนะฮะไว้ทีหลัง นะเพราะมันใส่ได้ไม้เป็นชิ้นๆ นะครับเป็นตัวประกอบเนี่ยอ่ะวันนี้เลย เมื่อได้ข้อมูล ตัดไม้ก่อนครับ ไม้ตัวหลักที่ต้องต้องใช้อ่ะ ตอนนี้ขนาดห้าสิบแปดเซนตัวด้านหลัง ผมต้องใช้ถึงยี่สิบสี่อัน ตัว สิบห้าเซนตัวเล็กที่อยู่ตรงนี้ผมต้องใช้ยี่สิบสี่อันเหมือนกันตัดไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปบากทีหลังตอนติดตั้ง เออตอนติดเพราะว่าผมตัดตัวหลักไว้ก่อนแล้วก็สี่สิบเอ็ดเซนขออีกแปดอัน ติดตัวง่ายก่อนที่ตัวง่ายที่มันไม่ได้เกะกะนะครับตัวเนี้ยติดตัวง่ายก่อน มันก็จะได้ดึงภาพมาเรื่อยๆนะครับตัวยากเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังพยายามติดตัวง่ายก่อน ตอนนี้ก็พยายามจับตัวง่าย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 กันไปก่อน สองอันตั้งก่อน สามอัน อัน เหมือนกันนะ ห้าอัน เสร็จไปหนึ่งชุดนะ ตัวของห้าสิบแปดเรียบร้อย คือพอเราเริ่มจัดลำดับความ ความยากง่ายนะครับผมต้องตัดไม้ ตัว หลักๆของมันก่อนนะให้ได้ก่อน แล้วก็ใส่ตัวหลักๆไปก่อนเดี๋ยวตัว ที่เป็น ใส่เข้าไปประกอบเป็นตัวที่ต้องตัดต้องเว้าต้อง มันช้ามากเพราะว่า เราไม่ได้มืออาชีพนะ กว่าเข้ามุมเข้า วงกลม ไม่มีเครื่องมือด้วยนะครับตัดเบื้องต้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงกระบวนการการติดตั้ง ว่าตัวของเลื่อยตัวยึดว่าเนี่ย ตะปูเกลียวถ้าหัวไม่คมมันก็ต้องกดออกแรงกดก็เหนื่อยนิดนึงแต่หัวคมมันก็จะกินเข้าไปง่ายๆแล้วก็ กดเร็วไม่ได้มันจะหวาน เกลียวมันคือตัวนี้บางนะครับที่ผมซื้อมาแบบบาง ถ้ากดไปหวานปุ๊บมันก็จะหวานเลยพอหวานปุ๊บมันก็หยุด ตอนกดพอเจาะทะลุไปให้มันวิ่งเข้าเกลียวพอดีเป๊ะมันก็จะพอไม่ช้ามันไม่ง่าย เรื่องของการตัดบากไม้นะฮะปัญหาเรื่องของการบากไม้เราใช้เลื่อยธรรมดาก็เลื่อยลำบาก ถึงใช้ตัวของ ผมใช้ตัวของลูกหมูตัดที่เป็นใบเลื่อยก็ต้องระวังอันตรายครับ มันมันมีคมไงสะบัดโน่นนี่นั่นได้นะเรื่องตัดไม้ชิ้นเล็กๆเนี่ย บากอย่างนี้บากหัวบากท้ายเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะ อุปกรณ์เราน้อยผมใช้ที่จับจับ ตัวเล็ก นะใช้ตัวเล็กมาจับเลยในการตัดบาก ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ต้องระวังนิดหน่อยมันสะบัดมันโน่นนี่นั่นคือต้องค่อยๆทำ มัน เอาจริงยากกว่าที่คิดละ มันไม่ง่าย เพราะว่าเวลามันสะบัดโน่นนี่นั่นเนี่ย มัน งานเข้าได้แล้วก็เจาะนำรูโน่นนี่นั่นนี่ก็บอกให้ถ้าไม่เจาะนำก็แตกเนี่ยแล้วใส่เข้าเรื่อยๆนะครับเจาะปั๊บปั๊บปั๊บ อืมฮึ โอเค ฮะสรุป หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้น อ่า ก็ มีอีกอีกหนึ่งหัวข้อนะฮะสโลปกันไปตามระดับ อ่ามือสมัครเล่นแบบผมเนี่ยอ่าผมมือสมัครเล่น เราจะมีความกังวลเรื่องของความสวยงามเรากะจะทำครั้งเดียวเสร็จ ไม่ต้องทำอีก ด้วยความอย่างนั้นนะครับด้วยความที่อาจจะประหยัดงบประมาณอะไรแล้วแต่แหละแต่ก็คือทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ แล้วไม่ต้องทำอีกอะไรประมาณนั้นนะคือ นี่คือข้อข้อข้อที่ผิดพลาดของมือสมัครเล่นแบบผมผมเนี่ย <laughs> อ่า ตามจริงมันเนี่ยแบบเนี้ยรอยน็อตเราก็สามารถ ทำไม้ สวยๆคิ้ว โปะ นึกออกไหมเก็บคิ้วปิดรอยน็อตแล้วก็เจาะแค่สองตัว หนึ่งเจาะยึดไปยังไม้อันนี้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเห็นรอยน็อตแค่สามตัวได้ ไม่ต้องเห็นรอยน็อตทั้งหมดเนี่ยใส่แนวไม้ยาวปื๊ดปิดทับแล้วก็ยิงหนึ่งยิงหัวยิงท้ายยิงกลางแค่สามตัวน็อตก็เห็นน็อตไปทั้งสามตัวแล้วก็เล่นเล่นลายได้หลายรูปแบบ นะแต่จริงเป็นอย่างนั้น นี่ผมตอนนี้ผมเอาง่ายๆถ้าผมขึ้นไม้ฐานก่อนแล้วกันขึ้นไม้ฐาน นะขึ้นไม้ฐานเสร็จปั๊บ เดี๋ยวเราจะปั๊บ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 ไปตามเรื่องเลยตอนนี้ขอขึ้นไม้ฐานก่อน นะจุดที่เหลือนี่เราจะตกแต่งอะไรไปแต่เราอะกังวลไปเอง เพราะว่าเราเป็นมือสมัครเล่นไงเราว่าเราต้องทำให้เสร็จในคราวเดียวไม่ใช่ นะการขึ้นไม้ฐานเนี่ยขึ้นมาแล้วก็พวกนี้เราจะหาตัว วงกลมสวยๆมาเก็บขอบเก็บอะไรสวมทับก็ว่าได้อีกเยอะแยะ <laughs> เป็นข้อได้ของมือสมัครเล่นแบบเราไงแบบผมเนี่ยผมก็มือสมัครเล่นไง เราก็อยากทำให้เนียบในคราวเดียว ได้ครับมันเก็บได้เยอะแล้วมาตกแต่งได้เยอะ สวยดีครับ ตัวยากเอาไว้ที่หลังครับผม <laughs> ตัวยากเอาไว้ที่หลังตัวที่ตัดต่อไว้ที่หลังครับเพราะยังไงเราก็ใส่ได้เรื่อยๆ ดูแข็งขันเหมือนรถเกราะเลยนะฮะเอาตัวที่ ผมต้องใช้ก่อนนี่ตอนนี้ก็กำลัง กำลังออกไอเดียอยู่ว่าข้างหลังเนี่ยผมจะปิดหมดไหม ผมจะเปิดเฉพาะช่องที่เป็นช่องหน้าต่าง แต่ก็ ปิดหมดก็มีข้อดีอยู่นะครับมีข้อดีอยู่ ไอ้ร้อน อ่าถ้าปิดหมดก็เรื่องของแสงสว่างเรื่องของผ้าม่านไม่ต้อง <laughs> ตัวบานเปิดอ่ะเปิดระบายลมไว้ว่าจะเอาเป็นบานเปิดแต่ตัวด้านข้างนี่ด้านหลังนี่ ผมยังกะว่าจะปิดหมดไหม ถ้าปิดหมดความสะอาดด้านในนะทำความสะอาดไม่ได้แต่ก็อยู่ด้านในก็เดี๋ยวเช็ดไอดีก่อนแล้วก็ฝุ่นปิด สองก็คืออยากจะทำ เป็นรูปวงรี หรือวงกลม <laughs> มันทำยากนะฮะ เพราะเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งไม้นะเราตั้งไม้แล้ววาดแล้วก็ตัดทีเดียว ก็โอเค ผมทำแบบชิ้นต่อชิ้นน่ะ ถามว่าทำได้ไหมแล้วก็ทำได้ มันกลมเดี๋ยวดูก่อนนะตอนนี้ไม้หมด เนี่ยเหลืออยู่เท่านี้ สามสิบอันนี่เหลืออยู่เท่านี้แล้วครับเศษๆไอ้น้องมันตัดไปหมดแล้ว ว่าจะขึ้นรูปทักด้านก่อนเดี๋ยว กำลังเรียงไม้มา มาก่อน ผมเอาเศษไม้ถ้าว่าถ้าว่าตีรูปวงวงรีหรือวงกลม อะไรประมาณนั้นก็ มันใช้ไม้ตัวสั้นได้แต่ด้านในเนี่ยอยากจะต้องทาสี <laughs> ทาสีให้มันเหมือนเหมือนกันจะได้ดูกลืนๆหน่อยถึงจะมองจากกระจกด้านในมันนั่นก็จะด่างด่างอยู่ นะ ทาให้มันกลืนๆเข้าเข้ากันก่อน ก็ผมผุด ผุดไอเดีย แบบสเปะสปะมาเรื่อยๆ นะครับเหมือนด้านหลังเนี่ย จะทำยังไงดี ตัวนี้ก็ ต้องการทำให้เปิดกระจกได้นะครับแล้วก็เนี่ย ตัดแบบง่ายๆนะครับ ผมตัดแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวไว้ทาสีเก็บเงินบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ตัด curve ให้มันเป็นรูปอ่าโค้งๆอะไรมันเหมือนไม่เอาเอาแบบนี้เลย นะครับปฏิปต่อผมว่าดู ผมชอบอ่ะ โค้งแบบเคิร์มกลมเนี่ยทำลำบากสำหรับผม <laughs> ไม่มีฝีมือนะฮะผมเลยขึ้น ยังไงก็ไม้ไม่พออยู่แล้วเดี๋ยวก็ ข้างหลังเนี่ยตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะปิดให้หมด นะครับผมตั้งใจจะปิดให้หมด แต่ด้วยความที่ว่า มันเป็นกระจกไง อ่า ปิดหมดเลยก็จะทึบๆหน่อย เลย สร้างช่องว่าง ในแบบของตัวเอง เอาที่ผมทำง่ายนะฮะผมสร้างช่องว่าง หรือตีเป็นช่องเล็กๆแค่นี้พอ ผมว่าสูงขึ้นอีกหน่อยประมาณเกือบหกโมงแล้วนะฮะผมก็ทำอยู่เรื่อยๆนะไปซื้อน็อตน็อตหมดครับผม ระหว่างไปซื้อน็อตฝนตกกลับมาฝนตกมาถึงเห็นน้ำรั่วพอดีฝนกำลังเริ่มตก โซนอื่นไม่มีรั่วอยู่นะครับตรงนี้ที่ว่ารั่วก็อุดด้านบนเรียบร้อยนี่ผมเนี่ย น็อตน็อตตัวใหญ่น็อตหางที่เจาะ ป๊บป๊บนี่ครับผมไม่รั่วแล้วแต่ที่รั่วที่เดิม <laughs> ตรงนี้ ผมอุดด้านบนแล้วนะครับที่ไปอุดด้านบนนะฮะแต่มันติดอยู่ว่าตรงนี้จะมีน็อตยึดสองตัวนะฮะใต้น็อต น็อตยึดสองตัวใหญ่เป็นน็อตตัวนี้ เป็นน็อตยึดอ่า นี่เลย ยึดอ่าอะไรเป็น บานพับนะ ของบานเปิดหลัง ตรงอื่นอ่ะ หย่าแนวหมดแล้วนะไม่รู้แต่ตรงนี้ไม่สามารถ เข้าไปหย่าได้เพราะว่ามันติด แล้วรูที่เจาะ คือเป็นรูที่เจาะ คราวก่อนที่เจาะเองนั่นแหละนี่ฮะเป็นรูอยู่น้ำจะร่วงนี่เลยจุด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 ตรงนี้เลยสองรู เจาะขึ้นไปคือผมเจาะจากด้านล่างขึ้นไป แล้วไปอยู่ข้างใต้ตรงหัวน็อตนั่นพอดีแล้วก็ไม่สังเกตด้วยนะเพราะว่าเจาะใหม่ หนึ่งรูสองรูสามรูโอเคไปอยู่ด้านข้างแล้วก็ปิดปิด เจาะเสร็จไปไปโผล่อยู่ตรงที่ปิดได้ผมก็ปิดด้านบนตรงนี้ไม่รั่วนะคะ ไม่รั่ว <laughs> ไม่รั่วแต่น้ำที่มันรั่วตลอดคือไหลนี่ไหลจอก คือรูที่เจาะก็ รูหัวน็อต ไซส์นี้ นะครับเป็นหัวน็อตไซส์ที่ที่ใช้อะประมาณเบอร์หก ใช่เบอร์หก ถึงตรงนั้นพอน้ำไหลมาปุ๊บ มันก็ลงตรงรูนั้นพอดีจ๊อบที่หยดหยดหยดเนี่ยที่เห็นนองตรงนี้ มีน้ำนองนิดหน่อย คือสองรูนี้เลย ไหลปุ๊ดมันก็ไหลมาทางนี้ ไหลลงพื้น แล้วมันก็จะนองอยู่ในพื้น ในกระบะ เมื่อกี้มาถึงมันก็ไหลผมผมก็ยังไม่เอะใจนะเป็นรูที่ผมเจาะเองไว้เนี่ย สองรูมันก็ไหล เอ้ยมันรั่วตรงไหนนะ นะฮะถอด ถอดเลยถอดน็อตถอดน็อตถอดน็อต ถึงจะเห็นว่าตรงนี้ผมเจาะรูไว้โอ้เป็นรูโบอยู่สองรูน้ำมันไหลหลังคาไปลงตรงนั้นมันก็ลงตรงนั้นสองรูตรงอื่นไม่ได้ลง จอกจอกเลย อืม พอเจอข้างล่างเห็นรูปั๊บซิลิโคนอัดเข้าไปเลยท่านจบ นะอัดเรียบร้อย จบแล้ว ปัญหาของรั่วมีอยู่ที่เดียว ยังขำเลยว่าเออ ผมอะคิดว่าเป็นเหล็กเก่าแล้วผมไม่ได้คิดว่าผมเจาะไว้นะ แล้วรูมันไปอยู่ข้างใต้ไอ้ตรง เนี่ยฮะตัวจับของในประตูหลัง เราเข้าไปอุดไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็นจากด้านบน ตอนเจาะมันเจาะทะลุขึ้นไปจากด้านล่าง แล้วก็ลืมไปแล้ว แล้วว่าฝนรั่วฝนรั่วไหนผมก็หาตรงนี้ มันมีน้ำอยู่แต่มันไม่มีฝนจากจุดอื่นนะฮะที่จะหยดลงมาไม่มี อืมไม่มีเลย มีจุดเดียวที่ตึ้ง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  <laughs> คำเก็บงานแล้วฮะเพราะว่าเหนื่อยแล้ว ไม่ท่าน ไอ้ส่องเห็นนะส่องกระจกเห็นเห็น เนี่ยแนบกระจกอยู่แล้วครับผมตี ตีกรอบไม้ถ้ามองจากข้างนอกนี่เห็นกรอบไม้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปอะไรอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็จะตี ให้ช่องมันเล็กลงอ่ะอย่างน้อยๆมันช่วยบังแดดนะครับท่านแต่ไม่ให้แดดส่องจ้า ผมกะว่า อันก็ตามจองเนี่ยด้านในได้ได้ตอนนี้ตอนนี้ หมดไอเดียอยู่ ทำไปคิดไปครับผม ไอเดียมาประมาณขนาดนี้ ทำไปคิดไปอยู่ครับผม ด้านในกระจกบานบานใหญ่อย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วนะผมไม่อยากติดม่านให้มันใหญ่โตแล้วล่ะ มันร้อนนะถ้าเกิดว่าแดดส่องนะครับแดดส่องมันร้อน ในพื้นด้านล่างอ่ะตอนนี้ทำได้เรื่อยๆครับผม ปุ่มปึ้มปุ่มปึ้มปุ่มปึ้ม ผมเลยตีเป็นโครงไม้นะฮะ นะขึ้นมาเพื่อลดกระจกบานนี้ให้เล็กลง บานข้างหน้าเนี่ยเปิดสุดนะฮะเปิดเพราะว่ามันใช้บานเปิดไว้ระบายอากาศได้ นะทั้งทั้งบานจะตีแต่ว่าบานด้านใน ด้านหลังเนี่ยผมจะทำมันเล็กลง เดี๋ยวดูว่าวงรีไม่วงรีหรอกเนี่ยฮะตามรูปหยักๆเนี้ยแต่ว่าจะจะตีมันเล็กขนาดไหน เพราะอย่างน้อยๆคือใช้ช่วยบังแดดดีกว่านะช่องเล็กช่องใหญ่มันก็ร้อนเต็มๆมาท่าน อันนี้เปิดไม่ได้ฮะถ้ามองจากข้างนอกก็จะเห็นอย่างนี้เลย ไม่เป็นไรสีเต็มครับ ผมว่าน่าจะผมจะเอ่อ เป็นวง ผู้ผู้ผู้ประมาณนี้ <laughs> โอเคอยู่ครับมองก็ถ้าไม่ไม่เพ่งมองก็จะไม่เห็นกรอบข้างหน้านี่เปิดหมดนะครับ น่าจะติดม่านเหมือนเดิมเพราะว่ามันใช้เปิดระบายอากาศได้ คิดเรื่อยทำเรื่อยครับค่อนข้างจะช้า แต่เห็นรูปเห็นแนวแล้วโอเค รู้สึก happy ได้ขึ้นข้างๆแบบเนี้ย นะครับผม พอมันเชิญเชิญกันแล้วเออมันดูเป็น <laughs> หลังคาไม้กันหน่อย เอาจริงๆแล้วไม่พอครับไม้ต้องซื้ออีกสักมัดหรือสองมัด ตอนนี้ก็พอเท่านี้ก่อนวันนี้ปิดจ็อบไปเท่านี้ ไม่ได้วัดนะท่านนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงแบบวัดละเอียดผมใช้สายตาเอา นะทำด้วยสายตาสเปะสปะบ้างก็โอเค